เจสสิก้ากำลังเดินเล่นไปตามถนนที่หนาวเหน็บในเมืองร้าง อุณหภูมิต่ำมาก จนมีไอออกมาจากปากของเธอ เธอเลี้ยวตรงมุมและสังเกตเห็นรถเข็นที่เต็มไปด้วยอาหารและขวดน้ำ มันคือสมบัติที่แท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่อารยธรรมทั้งหมดถูกทำลายไปเกือบหมด แต่ทันทีที่หญิงสาวแตะรถเข็น ซอมบี้สามตัวก็ออกมาจากอาคาร พวกมันกำลังเข้าใกล้เจสสิก้า ยื่นมือออกไปหาเธอ เธอคว้ารถเข็นและวิ่งหนีไป แต่แล้วเธอก็หยุด เธอเข้าใจดีว่าพวกนั้นไม่ใช่ซอมบี้ แต่เป็นมนุษย์ เธอรู้ได้ยังไง ซอมบี้ทุกตัวมีไอออกมาจากปาก นั่นหมายความว่าพวกนั้นกำลังหายใจ พวกนั้นมีชีวิต สตูดิโอภาพยนตร์ชื่อดังแห่งหนึ่งกำลังหาพนักงานใหม่ วิศวกรแสงและเสียง ผู้กำกับภาพ ช่างเครื่อง หัวหน้างาน นักทำของประกอบฉาก นักแสดงผาดโผน และคนตัดต่อ พวกเขาทั้งหมดต้องแสดงทักษะทางวิชาชีพเพื่อให้ได้งานนี้ ผู้สมัครมีเวลาหนึ่งสัปดาห์ในการสร้างหนังสั้น ในวันจันทร์พวกเขาเริ่มแสดงกัน นักแสดงหญิงและชายหัวเราะและร้องไห้ วิศวกรเสียงบันทึกอารมณ์ทั้งหมดของพวกเขา ผู้กำกับจับภาพที่สวยงามไว้ นักแสดงผาดโผนแสดงได้น่าทึ่งมาก นักทำของประกอบฉากสร้างเมืองเล็กๆ พร้อมการตกแต่งที่น่าทึ่ง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ผู้จัดการสตูดิโอกำลังชมภาพยนตร์ มันแย่มาก ไม่มีผู้สมัครคนไหนได้งาน มันเป็นแบบนั้นได้ยังไง ทำไมพวกเขาไม่สามารถสร้างภาพยนตร์ที่ดีได้ ไม่มีผู้กำกับในหมู่พวกเขา และไม่มีคนเขียนบทคอยเขียนบทให้ เพื่อนสองคนนั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกันในร้านกาแฟ หนึ่งในนั้นกำลังพูดถึงการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์กำลังจะได้รหัสพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านี้ เพื่อนคนที่สองกำลังพูดถึงงานปาร์ตี้ของพี่สาว ที่นั่นมีคนเจ๋งๆมากมาย ดนตรีเพราะๆและอาหารอร่อย คนอื่นๆที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟรู้สึกรำคาญเสียงดังของทั้งสอง แต่ทำไมบทสนทนานี้จึงฟังดูแปลกๆ ทำไมผู้ชายคนหนึ่งพูดถึงไดโนเสาร์ ในขณะที่อีกคนพูดถึงงานเลี้ยง มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ สองคนนี้ไม่ได้คุยกัน พวกเขากำลังคุยโทรศัพท์ผ่านหูฟัง มันเป็นตอนกลางคืนแล้ว เด็กหญิงสามคนยืนต่อแถวที่ตู้ เอ ที เอ็ม ในธนาคาร เด็กหญิงคนแรกได้รับธนบัตร คนที่สองมองไปรอบๆ ผู้หญิงคนที่สามกำลังพิมพ์บนโทรศัพท์ของเธอ คนไหนเป็นโจร ทั้งหมดเป็นโจร ธนาคารปิดทำการ ลองดูป้ายที่ประตูสิ มันเขียนว่าเปิด ดังนั้นด้านปิดหันออกทางถนน เค้กของฉันอยู่ไหน พ่อครัวร้องโวยวาย ผู้ช่วยและพ่อครัวรุ่นน้องกำลังวิ่งวุ่นไปรอบๆห้องครัว สเต็กกำลังไหม้อยู่บนกระทะ ห้องครัวเต็มไปด้วยควัน จานหล่นลงกับพื้นและแตกเป็นเสี่ยงๆ เชฟโวยวายอีกครั้ง เค้กฉันอยู่ไหน ใครเอาไป ทุกคนบอกว่าพวกเขากำลังทำอาหารอยู่ ไม่มีใครยอมรับว่ากินเค้กไป เชฟไม่เชื่อพวกเขา คุณคิดว่าใครขโมยเค้กไป ไม่มีใครขโมยไป เค้กอยู่ในเตาเห็นไหม แจ็คอยู่ในห้องขังเย็นๆ มีเพียงพื้นดินเปล่าอยู่ใต้เท้าของเขา ในห้องขังมีหน้าต่างบานเดียว แต่ไม่สามารถหนีผ่านออกไปได้ เพราะมันอยู่สูงเกินไป ไม่มีบันไดและไม่มีเก้าอี้ มีเพียงแค่พลั่ว แจ็คไม่มีน้ำและอาหาร เขาต้องออกไปจากที่นั่นภายในสองวัน แต่เขาขุดอุโมงค์ไม่ได้ เพราะกำแพงหนาเกินไปและลึกลงไปใต้ดิน แจ็คจะหมดแรงไปซะก่อน ก่อนที่จะขุดเจอทางไปสู่อิสรภาพ และแบบนี้เขาจะหนีได้อย่างไร เขาต้องขุดหลุมขนาดใหญ่บนพื้น และใช้ดินทำเป็นเนินเล็กๆ จากนั้นเขาก็สามารถปีนขึ้นไปและเอื้อมถึงหน้าต่างได้ มาร์ตี้เดินไปรอบๆอาคารมหาวิทยาลัยไอที คนสามคนกำลังติดตามเขาและพูดคุยเรื่องบางอย่าง มาร์ตี้เข้าไปในห้องโถงโฮโลแกรม คนอื่นก็เดินเข้ามาด้วย มาร์ตี้นั่งลงบนเก้าอี้ ส่วนสามคนขึ้นไปบนเวที โดยยังคุยกันอยู่ มีบางคนเป็นโฮโลแกรม แต่เป็นใครกันล่ะ ผู้ชายคนนี้มีเล็บกระพริบที่นิ้วชี้ขวาของเขา ผู้หญิงคนนี้มีมือซ้ายสองมือ หญิงสาวที่อยู่ตรงกลางนั้นโปร่งใสเล็กน้อย พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนเป็นโฮโลแกรม แต่เดี๋ยวก่อน ลองดูมาร์ตี้สิ เขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ แต่ร่างกายของเขาไม่ได้สัมผัสกับพื้นผิวของเก้าอี้เลย เขาก็ไม่ใช่คนจริงๆเช่นกัน เช้าตรู่แซมออกจากบ้านและไปที่ทะเลสาบ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น น้ำทะเลใส กบกำลังร้องอยู่ไกลๆ แซมถ่ายรูปธรรมชาติหลายรูปและเซลฟี่หนึ่งรูป เขาโพสต์ภาพและเขียนคำบรรยายใต้ภาพว่า ฉันเพิ่งวิ่งมาละ มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการออกกำลังกายตอนเช้าแล้ว เหล่าผู้ติดตามของผม ขอให้เป็นวันที่ดีนะ หลังจากนั้นชายคนนี้ก็กลับบ้านและกลับไปนอน เขานอนจนถึงเวลามื้อเที่ยง จากนั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูความคิดเห็นนับร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเองก็อยากวิ่งแบบนั้นบ้าง เพื่อนทำไมถึงหลอกพวกเราแบบนี้ล่ะ นี่ไง วันที่แท้จริงของแชมเปี้ยนเรา แน่นอนว่ามีคนรู้ว่าแซมไม่ได้วิ่งในตอนเช้า ทำไมกัน เขาเขียนว่าเขาเพิ่งวิ่งมา แต่หน้าเขาไม่แดงและไม่มีเหงื่อออกเลย มีสี่ประเทศที่แตกต่างกันในทวีปหนึ่งที่ห่างไกล แต่ละประเทศเหล่านี้มีตราสัญลักษณ์ง่ายๆ หนึ่งอย่างเป็นของตัวเอง ในแต่ละประเทศมีจำนวนประชากรเท่ากัน โดยมีพลเมืองธรรมดาเก้าคน และสัตว์ประหลาดหนึ่งตัว มีราชินีหนึ่งคน ราชาหนึ่งคน และเจ้าชายหนึ่งคน บางครั้งอาณาจักรเหล่านี้ก็มีตัวตลกสองคนไปเวียนวนสลับกัน ทวีปนี้คืออะไร มันคือสำรับไพ่ประกอบด้วยไพ่ธรรมดาเก้าใบ เอซ ควีน คิง แจ็ค และโจ๊กเกอร์ ครั้งหนึ่งในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บมีคนบุกเข้าไปในร้านเบเกอรี่เมื่อคนทำขนมปังมาถึงอาคารในตอนเช้าเขาสังเกตเห็นว่าแม่กุญแจพังเขาจึงโทรหาตำรวจและแจ้งว่ามีคนบุกรุกจากนั้นเขาก็เข้าไปข้างในและพบว่าขโมยไม่ได้ขโมยอะไรเลยในตอนที่ตำรวจมาถึงคนทำขนมปังบอกพวกเขาว่าสถานที่นั้นไม่ได้ถูกขโมยแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบห้องและแจ้งว่ายังมีคนทำผิดกฎหมายอยู่เกิดอะไรขึ้นที่นั่น มีรอยเท้าที่แทบมองไม่เห็นเดินไปยังห้องเก็บอาหารขโมยต้องซ่อนอยู่ที่นั่นเพื่อรอให้คนทำขนมปังได้เงินค่าขายของในวันนั้นแน่ๆมิกกี้เดินเตร่อยู่ในทะเลทรายเป็นเวลาหลายชั่วโมงเขาเหนื่อยกระหายหิวและง่วงนอนเขาสังเกตเห็นบ้านหลังใหญ่ตั้งอยู่บนทรายร้อนระอุมิกกี้เข้าไปข้างในและเห็นก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่อยู่ตรงกลางต้องมีใครบางคนวางมันไว้ที่นั่นด้วยเหตุผลบางอย่างแน่ๆมิกกี้เลียน้ำแข็งแต่ไม่ช่วยดับกระหายเลยเขาตัดสินใจรอหยดน้ำหนึ่งหยดนั้นระเหยในทะเลทรายใช้เวลา สองถึงสาม วินาทีดังนั้นน้ำแข็งจะละลายในไม่ช้าชายคนนี้ออกจากอาคารและไปเดินเล่นหลายชั่วโมงต่อมาเขากลับมาที่บ้านนี้แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงน้ำแข็งยังไม่ละลายเป็นไปได้ยังไง มีเครื่องปรับอากาศบนเพดานพวกมันรักษาอุณหภูมิในห้องให้ต่ำและป้องกันไม่ให้น้ำแข็งละลายฟลอเรนซ์ อัญญา และมาร์กอตกำลังเดินไปตามชายหาดโดยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาให้กันและกันฟัง สาวๆทุกคนดูร่ำรวยและประสบความสำเร็จแต่หลายคนกำลังถ่ายรูปพวกเขามันหมายความว่าอย่างน้อยหนึ่งในผู้หญิงเหล่านี้เป็นผู้มีชื่อเสียงแต่ใครกันล่ะ อัญญาดูสิผู้ชายคนนั้นสวมเสื้อยืดที่มีใบหน้าของเธอติดอยู่ มาคัสกำลังออกจากห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เขาดึงโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าแล้วทำหล่นโดยไม่ได้ตั้งใจไม่นะหน้าจอแตกมาคัสขึ้นแท็กซี่และไปซ่อมโทรศัพท์เขาเห็นร้านค้ามากมายแต่ละร้านมีบริการเป็นของตัวเองเปลี่ยนแบตเตอรี่บริการที่ดีที่สุดในเมืองมาซ่อมไมโครโฟนกันเถอะและบริการอื่นๆนับสิบอย่างช่วยมาคัสเลือกทีว่าจะใช้บริการที่ไหนดี คุณเห็นร้านเล็กๆที่มีป้ายเราเปลี่ยนกระจกหน้าจอให้คุณได้ไหมนี่คือร้านที่มาคัสควรไป มีเรือลำใหญ่กำลังเดินทางอยู่ที่ไหนสักแห่งกลางทะเลผู้คนบนดาดฟ้ากำลังสนุกสนานกันพวกเขาทั้งพูดคุยดื่มค็อกเทลกินอาหารอร่อยๆเพลิดเพลินกับท้องทะเลที่สวยงามนี่คือเรือโดยสารมันไม่มีภารกิจลับใดๆผู้โดยสารเป็นคนธรรมดาที่มีงานทั่วไปทำพวกเขาหารือเกี่ยวกับสภาพอากาศละครใหม่เพลงหนังสือและสถานที่ท่องเที่ยวพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนฉลาดและมีการศึกษา สิ่งที่แปลกคือไม่มีใครถ่ายรูปและโพสต์บนอินเทอร์เน็ตเลย โอเค อินเทอร์เน็ตอาจใช้งานไม่ได้เมื่อไกลจากฝั่ง แต่ทำไมพวกเขาถึงไม่เซลฟี่เลยล่ะ ใครบอกล่ะว่าการล่องเรือนี้เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันเกิดขึ้นก่อนมีสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ต มีชายหนุ่มกำลังนั่งอยู่บนหาดทรายร้อนระอุแห่งหนึ่งในทะเลทราย มันมีกล่องมากมาย กระป๋อง กระสอบทราย และขวดน้ำหลายขวดอยู่รอบตัวเขา เขาเงยหน้าขึ้น และเห็นบอลลูนยักษ์ลอยออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ มีคนสองคนอยู่ในกอนโดล่า พวกเขากำลังโบกมือและอวยพรให้เขาโชคดี มีไม้ขีดหักๆอยู่บนฝ่ามือของชายคนนี้ คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มีคนสามคนกำลังบินอยู่ในบอลลูนอากาศร้อนเหนือทะเลทราย เมื่อถึงจุดหนึ่ง เชื้อเพลิงก็เริ่มหมด เพื่อให้บินได้นานขึ้น พวกเขาตัดสินใจทิ้งของ จากนั้นพวกเขาก็ตระหนักว่าจำเป็นต้องกำจัดคนคนหนึ่งออกไปด้วย วิธีนี้จะทำให้น้ำหนักของบอลลูนลดลง และกินเชื้อเพลิงน้อยลงด้วย เหล่านักเดินทางจึงตัดสินใจจับฉลาก ใครก็ตามที่จับไม้ขีดไฟหักจะต้องอยู่ในทะเลทราย ชายคนนี้แพ้ น่าตลกที่ชื่อของเขาคือแซนดี้แต่ไม่ต้องกังวลไป เขาได้รับการช่วยเหลือในเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา โดยรถลีมูซีนจากโรงแรมเบิร์จคาลิฟาในดูไบ เขาจะได้อยู่ในที่หรูหราในขณะที่อีกสองคนติดอยู่ในบอลลูนอากาศร้อนเหนือทะเลทราย ทีนี้ใครกันแน่ที่เป็นคนแพ้